แล้วก็มาดู
ไว้ไหนวะเนี่ย
รอบตอน บ่าย ได้ปูได้ปลาช่อน ได้ปลาอะไรอีกอย่าพึ่ง ปลาหมอ ปู ไป เกินไปเกิน โอ้ปลาลง นั่นปลาวิ่ง กูเกิลปลากูเกิล เกินเร็ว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  กูเกิลเร็ว ปลาก็วิ่งตามท้องร่องนะคะ แห้งหมดแล้วในนานะคะ ไม่รู้ว่าจะ สูบปลาในบ่อเมื่อไหร่นะคะเอาในนานี่ให้หมดก่อน ปู นะคะปู ปลาเยอะ นี่ปลาก็จะลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นท่อ โอ้ยลูกปลาหมอมาออกกันเต็มเลย นู่นนะคะ ลูกปลาหมอมาออกันเต็มเลย ข้าวเหลืองแล้ว ข้าวเหลืองแล้วนะคะ เราก็มาดูอีก ฝนก็เหมือนจะตกนะคะเนี่ย มืด เราก็มาดูตอนบ่ายค่ะตอนบ่าย ปลา นี่แหละนี่แหละปูเยอะแยะเลย ปูก็ขึ้นมาข้างบน คันนะคะเพราะว่าเขา มันร้อน เขาก็ข้ามไปนู่นข้ามไปนี่นะคะเดินข้ามนะคะ แต่ตอนเช้าจะเยอะสายๆแดดออกอะค่ะ ปู จะเดินข้ามถนนเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ท่ออีกนะคะท่อ ปลาก็ไอ้นี่นะคะ ค่ะ ปูตัวใหญ่นะคะปู ปูเยอะมาก นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ปู นี่นะคะ ปูตัวใหญ่นะคะ Google วิ่งไปนู่นละ เราก็เดินไปเรื่อยๆ โรงงานทำอะไรเนาะเสียงดังจัง ปลาลูกปลาวิ่ง ลูกปลาช่อน ลูกปลาช่อน ปลาช่อนกำลังเอาไปใส่เกลือเลยค่ะ ถ้ามันเยอะเราก็ปล่อยนะคะ ถ้าตัวมันเล็กเราก็ปล่อยนะคะ เนี่ย ดู ปลาวิ่ง ปูตัวใหญ่อ่ะ นี่ปูตัวใหญ่ๆ นี่ก็ปู ปูนอนแอ้งแมง นี่ก็ปูนะคะคานกัน ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม นี่นะ ปูจะลื่น ปูคานกันต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม ปลาในนายังลงมาไม่หมดนะคะเนี่ย นี่อยู่ในท่อเนี่ยปลา อยู่ในท่อนี่ก็มีนะคะปลายังไม่ออกมา ตรงนี้ไม่ค่อยมีละ ฝนมาแล้ว Google วิ่งมาแล้ว หญ้าขึ้นเร็วมาก อุ้ยปลา ไปไหนมาครับ Google ไปไหนมาครับ Google ยิ้มเหรอครับ ยิ้มหรือเหนื่อยครับ นี่นะคะ Google ยิ้มหรือเหนื่อยครับ ค่ะบรรยากาศนะคะ บ่าย 2 โมงกว่าๆนะคะ ฝนจะตกจ้ะ ตรงนี้ข้าวไม่ดีเลยนะคะ นกกิน ถ่ายเบื้องหลัง Google อีกแล้วค่ะ ดูนั่งเป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ <laughs> เบื้องหลัง เบื้องหลัง ถ่ายเบื้องหลัง Google Google หันมามองหน่อยสิ คนหล่อ คนหล่อหันมามองหน่อยครับ หันมามองหน่อยหนึ่ง คนหล่อปะ คนหล่อ Google ไปลูกปะ เร็ว ปะ หันมามองข้างซ้าย หันมามองข้างขวา เอาแล้วทำไงต่อ หืม ทำยังไงต่อครับ ไปเดินไปลูกไป สวยนะเนี่ย Google นั่งอย่างเงี้ย สวยมากเลย ไปลูกไป ไปแม่เดินแล้วนะ หนู อ้าวไม่ไปแม่ไปแล้วนะ ไป ออกหน้าสิ ไป เร็ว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  ไป ไม่ไปแม่เดินแล้วนะ ไปเดินไป ถ่ายเบื้องหลังอีกแล้วครับ ถ่ายเบื้องหลัง Google ครับ ดูเดิน <laughs> ปา ไปครับเร็วๆครับ เอาหน้าตีลังกาเลยครับ เอาโอ้โหครับ ชักครับ ชักครับ เอาเกือกกลิ้งเลยครับ เออกลิ้งเข้าไปครับ เอาตีลังกาเลยลูก ตีลังกา ตีลังกาที่ครับ อ้าว อ้าว นั่ง นั่งโชว์อีกแล้วครับ ค่ะ ไม่รู้จะเอาท่าไหนดี นั่งหรือว่าจะนอนดี เอาเกือกกลิ้งลูก เกือกกลิ้ง แล้ว ขอประทานอภัยค่ะ เมื่อกี้พูดไม่เพราะค่ะ ว่า Google จะนอนท่าไหนดีค่ะ ขอโทษนะคะ ค่ะ ไม่สุภาพค่ะ ค่ะ เอามองข้างซ้าย เอามองข้างขวาเปล่า มองข้างหน้า ก็เดินสิครับ เอา Google ก็เดินสิครับ ไม่เดินแม่เดินนะครับ เอา Google ครับ อย่าให้ดูแต่เบื้องหลังสิครับ เอาไปครับ ไปสิครับ เอาเกือกกลิ้งอีกแล้วครับ เอาชักครับ เอาหงายท้องครับ อ้าวสลบนะครับ สลบเลยทีนี้นะครับ อ้าวไป เดินเรา ค่ะคลิปนี้ก็ให้ดูความน่ารักของ Google นะคะค่ะ